แต่ผมไม่รู้ครับ
เห็นตัว
ครับ ผม
แล้วประมาณไหนเนี่ย
ประมาณนี้ได้
แล้วน้องนอนอยู่บนเตียง
ใช่ครับ
โอ้โห ระทึกสุดๆเลยนอนอยู่บนเตียงแล้วงูเข้ามา
กำลังนอนอยู่แล้วทีนี้มันชูคอขึ้นมา
โอ้ยจริงเหรอลูกสวัสดีจ้า
นี่ครับ
ขอบคุณครับ
ระวัง
ระวังระวังโอ้โห งูเห่า เอาตัวอามเหรอพี่ โอ้ยระวัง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  อัสสลามุอะลัยกุมนะครับสวัสดี FC บังยานะครับทักทายกันยามค่ำคืนนะครับ 3 ทุ่มกว่าๆมีแจ้งเข้ามาว่ามีงู จงอางขนาดใหญ่ บุกเข้ามาในบ้านนะครับเดี๋ยวเราจะไปเจออะไร พร้อมยังไปกันเลย ผ่านมาสักพักฝนตกลงเม็ดปล่อยๆมาแล้ว นะครับฝนเริ่มลงเม็ดปล่อยๆมาแล้ว รอลุ้นกันแป๊บหนึ่ง นะครับตอนนี้ก็ 3 ทุ่มครึ่ง นิดๆแล้วนะครับ โอเคน่าจะ ใกล้ๆแล้วแถวนี้ มัสยิดแล้วก็ บอกว่าก่อนถึงไฟแดง แถวนี้ไหมอะพี่วิน
นี่แหละ
นี่พี่ก็ออกมารับ นะครับพี่ก็ออกมารับ เดี๋ยวเราตามพี่เขาไปนะครับตามพี่เขาไปดู ลุ้นกันดูว่าเราจะไปเจออะไรนะครับ 3 ทุ่มครึ่งกว่าๆดึกดื่นคืนนี้มีอะไรให้ลุ้น พี่เจมโอเคไหม พี่เจมยังโอเคโอเว่นโอเค เดี๋ยวไปลุ้นกันดูโกดังเหรอ
โกดัง ใส่ก่อสร้าง
อ๋อเอาไม่แน่
แต่เขาบอกของทัน
อ๋อ
เละออก
มาถึงแล้วอ๋อเป็นโกดังนะครับ โอเคตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ ลุ้นกันดูไปกันเลยมาถึงแล้วไปกันเลยพี่เวน ช่วยได้ช่วยนะครับที่ไหนเดือดร้อนโทรกันเข้ามาเราไม่เลือกการช่วยเหลือกันจริงๆไปดูกันเลย ตัวเล็กโอเคไหม เริ่มไหนใครเห็นก่อนตอนแรกลูกสาว
ลูกสาว
อ๋อลูกสาว
ครับกำลังนอนอยู่แล้วทีนี้มันชูคอขึ้นมา
โอ้ยจริงเหรอลูกสวัสดีจ้า
นี่ครับ
กำลังนอนอยู่
ครับ
แล้วมันเข้าไปถึงมันก็ชูเลย
ก็
ไม่ยังไม่โชว์ค่ะเลือดกำลังเลื้อย
เลื้อยขึ้นมาทางปลายเตียงทาง
อ๋อเรือขึ้นมาทางไฟเตียง
ครับ ใช่ครับ
แล้วมันได้ฮัลโหลกันไหม
ยัง
ยังไม่ได้ฮัลโหลกัน
แลบลิ้นไผ่
โอเคอ่ะ นะครับก็
ได้ยินเสียงมันอยู่ตรงนี้ตรง
โชคดีนะครับโชคดีที่น้องเขาเห็น
ครับ นี่ตรง
นะครับน้องเขาเห็นก่อน
ตู้นี้แหละ
ก็เป็นความเสี่ยง
โอเคครับเนี่ย
มากๆต่อชีวิตนะครับ
ได้ยินเสียงมันอยู่ในถุงพลาสติกตรงนี้แหละครับ ตรงตู้ด้านหน้าครับเนี่ยตรง
โอเค
ครับนั่นแหละได้ยินเสียงมันอยู่ตรงนี้แหละเมื่อกี้
โอเคเอาพี่เป็นประตูนี้ก่อนประตูนี้ก่อนด้านนอกด้านนอกเอาประตูนี้หลังประตูนี้ก่อน
เออ
เราเคลียร์ไปทีละส่วน ไล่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 นู่นเลย ไล่ ไล่เครื่องนี้
เป็น
อย่ารีบอย่ารีบ
โอเค
เคลียร์ให้เป็นส่วนเป็นโซนไปเลย
อันนี้เล่ามานิดนึงนะ
ดูไม่เห็นเหรอ ทางสีฝรั่ง
ไม่อันนี้ดัน
ฮะ
โอ้ไม่ได้
อยู่แถวนี้ ไม่ได้ยินเสียงช้าๆพี่เจมองอยู่ชัวร์นะระวังเดี๋ยวมันพุ่งสวนมา
เป็นไรมั้ง
เรียนอะไรครับเรียน
เล่นได้นะ
ได้ครับได้ครับไม่ได้ยึด
มันหนัก
เออนะ
ไม่มันไม่เข้า
ไม่เข้าเนาะ
ถ้าหลังชิดแบบนั้นมันไม่เข้า เอาไปดูในห้อง
ครับ
ทีละห้องทีละห้องเลยเข้าห้องนี้ก่อน
ตอนที่เห็น ใช้
ห้องข้างนอกนี้ก่อน
ไฟมันอยู่ในห้องนั้นครับใช่ครับห้องที่ล็อกประตูไว้นั่นแหละ
อ๋ออยู่ในห้องประตูนี่เหรอ
ครับใช่ครับ
โอเคไปเป็นห้องที่ล็อกประตู ช้าๆเอาไฟเข้าไปช้าๆพี่เว้นถือไฟเข้าไปด้วย
ออกมาแม่ แอมออกมา
หยุดก่อน
แต่ผมเห็นตัวเลยครับ
ฮะ
แต่ผมไม่รู้ครับครับ
เห็นตัว ไซส์ประมาณไหนได้
ผม ประมาณนี้ได้ครับ มันขดอยู่ตรงนั้นเลยคือผม
อ๋อ
ฉายไฟไป
แต่มันไม่ทันได้ฝ่อ
ครับ
แล้วน้องนอนอยู่บนเตียง
ใช่ครับ
โอ้โห
ไอ้ที่ว่าไปจับ
ระทึกสุดๆเลยนอนอยู่บนเตียงแล้วงูเข้ามา
แกดักนะ โอ้ผมเพิ่งเห็นนะเนี่ยนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหดังมากเลยนะ
ขอบคุณมาก
ตกใจ
ระวังพี่เว้นระวังโอ้ เป็นงูเห่า
เออ
เอ้าจงอางเหรอพี่เว้น
ไม่งูทองครับผม
งูเห่ามันตัวใหญ่จัง
ตัวใหญ่
นี่ไม่
ดีไม่กัดเรา
โอ้ นี่อันตรายมากๆเลยนะ
นี่ครับการ
โอ้
นี่โอ้
โอ้ย จับมือเป่าไว้ด้วย
งูเห่าไซส์ใหญ่นะครับ ขึ้นเป็นนอนมดอยู่บนเตียงกับน้องเขา
มันเป็นงูเห่าใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับใช่งูเห่า
โอ้ทำไมตัวใหญ่จังอ่ะ
ถือว่าไซส์ใหญ่
โอ้
ใหญ่จริง
โอ้
นี่งูเห่ามันจะมีฝ้อแบบนี้
อันนี้เห่าใช่ไหมครับ
ถ้าจงอางนี่มันไม่มีเสียงฝ้อแบบนี้ดังแบบนี้นะ นี่งูเห่ามันจะเป็นเสียงฝ้อดังแบบนี้
มันไม่ใช่ตัวเล็กเลยนะเนี่ยตัวมันเลื่อเนี่ย
เยี่ยมชมเยี่ยมชม
ใช่ใช่ถือว่าไซส์ใหญ่เลย ไซส์ใหญ่ครับพี่
บางมาจับงูให้ เพราะว่ามันเข้าในห้องน้องเขา อันนี้เป็นงูเห่าตาย
ใช่
ตายตายเลยนะเนี่ย
ตัวใหญ่กว่าตัวนี้นะ
ตากล้องเก็บกระหลังด้วยตากล้อง โอ้ยระวัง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 
ผมรีคลิปอยู่
คนข้างหลัง
บางอยากจะมาจับ งูให้ครับ
เออ
มันเข้าในห้อง
ใช่มันเข้าในห้อง
ของหลาน
มันเข้าในห้องของหลาน
นี่ครับบางอย่าง
งูเห่าชนิดนี้เป็นชนิดกัดนะครับมันไม่พ่นพิษ
นี่คืองูเห่าครับ
นั่นแหละไปไกล
ทางใต้นี้ส่วนมากไม่มีพ่นพิษนะครับมีน้อยมากๆเลย
ครับผม
ส่วนมากก็จะเป็นพวกงูเห่าหม้อชนิดกัดนี่แหละ
คนถ่ายรูปก็กลัวเหมือนกันครับ
กว้างออกมากว้างออกมา
เอามาเล่นเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไม้ดูกัน ไหนๆก็มาแล้ว ไหนๆก็มาถึงแล้วก็เอาไม้ดูกันเลย
มาบางอย่างเป็นคนมาจับให้ครับ
นะ
โอ้
เอาไม้ดูกันว่าอันนี้มันอันตรายนะครับถ้าเกิดโดนกัดก็ไม่เกิน1 ชั่วโมงนะเราต้องไปถึงโรงพยาบาล
ไว
ก่อน1 ชั่วโมงนะครับถ้าโดนงูเห่ากัด
คนถ่ายก็กลัวครับ
เข้าทางด้านใดได้บ้างครับบัง
เข้าริมประตูเข้าทางรูน้ำทิ้งเข้าทาง คอกงูเห่า
คือ ห้องนี้คือเป็นห้องปิดคือไม่รู้นอกจากประตูอย่างเดียว
ก็น่าจะเข้าทางประตูมันแอบมุดเข้าไปทางริมประตูน่าจะ
แต่ว่ามันมี
ไม่มันน่าจะเลื้อยแอบมาเลื้อยแอบฝามาช้าๆมาแล้วก็มุดเลยพอถึงช่วงริมประตูมันก็มุดได้เลย
เพราะว่าคือ มันมีวัวผมทำคอกวัวอยู่ด้านข้างอีกอยู่ตรงนั้น อยู่ด้านข้างกำแพง
ป้า
เรียกตัวเล็กๆนี่
ฟังเสียงแค่นั้นก็พอแล้ว
ใช่ ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ นี่คืองูเห่ามันจะมีเสียงพ่อพ่อพ่อแบบนี้นะ
น้องกำลัง้จับตัวมันไว้ครับ
โอ โอเคพี่เจมส์ โอเคเรียบร้อย โอเคโล่งไปนะลูก
พอดีโทรหาบางฉาแกว่าแกจะไม่ทำแล้วนะ
โอเคระวัง ระวังตกนะไอเจเว่นถือถุงเลยพี่เจไม่ต้อง
โอ้ เอา ง่ายจังอ่ะ
มันไม่น่าจะมีตัวที่สองใช่ไหมมี
มันก็เป็นงูที่มาหากินปกติพี่ ครับผมเป็นหากินปกติแต่ว่าทางที่ดีก็คือตรงริมประตูเราต้องปิดให้เรียบ นะครับตรงริมประตูขอบประตูอะไรปิดให้เรียบโอเคนะครับก็วันนี้
ดูดีตลอดเลยนะผมดูตลอดเลยเนี่ย
อัลฮัมดุลิลละนะครับอัลฮัมดุลิลละสำหรับค่ำคืนนี้นะครับเราก็มา
ครับ
ช่วยเหลือพี่ๆที่นี่ได้อย่างปลอดภัยนะครับนี่คือความอันตรายที่มันเกิดขึ้นได้ทุกที่ผมบอกพี่ทุกครั้งนะครับบอกกันทุกคลิปว่าไม่ว่าที่ไหนเดือดร้อนนะครับโทรกันเข้ามาถ้าเราไปได้เราไม่เคยปฏิเสธการช่วยเหลือกันเพื่อความปลอดภัยของทุกคนและความสบายใจนี่ดูรอยยิ้มยิ้มแบบนี้นะครับยิ้มนี่
ครับครับ ครับครับ
ยิ้มแบบนี้คือความที่เราต้องการจริงๆนะเป็นความต้องการของเรานะครับโอเค
ขอบคุณมากครับบางครับ ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับยินดีครับยินดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันนะพี่เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับครับครับ